และคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้นะคะเราเห็นกฎระเบียบที่บังคับมาบอกว่าห้ามรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานขึ้นอุโมงค์ข้ามแยกต่างๆเพราะว่าป้องกันอันตรายกับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนทั่วไปซึ่งข้อบังคับใช้ที่บอกก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการชั่วคราวก็เตรียมที่จะหมดอายุลงแล้วนะคะในวันที่
ครับ
28 มิถุนายนนี้
ก็คือวันนี้นั่นเองครับ
วันนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะคงต้องไปรอดูว่าจะมีข้อบังคับใช้ถาวรออกมาเมื่อไหร่แต่ว่าเรื่องนี้ที่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์นะคะก็บอกว่าข้อบังคับที่ออกมาเนี่ยนะคะว่าห้ามรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพาน 39 แห่งมีอุโมงค์อีก 6 แห่งด้วยกันบังคับมาตั้งแต่ 28 มีนาคมสิ้นสุดระยะเวลาบังคับใช้ 90 วันในวันนี้นะคะหลังจากสิ้นสุดจะยังคงผ่อนผันการจับกุมคนที่แอบลักลอบขึ้นสะพานขึ้นอุโมงค์ได้อยู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าจริงๆเนี่ยคืออยากจะให้ออกข้อบังคับมาเลยถาวรแต่ว่าทางพลตำรวจตรีอดุลก็ชี้แจงมานะคะบอกว่าคงจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้แหละค่ะยืนยันว่าจะไม่รอคำพิพากษาศาลปกครองที่ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาไปร้องเรียนเอาไว้ก่อนหน้านี้เพราะว่าเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายและศาลปกครองก็ไม่ได้สั่งคุ้มครองชั่วคราว แล้วที่เราเคยเห็นมานะคะก็จะมีกลุ่มผู้ที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์บางส่วนเขามาประท้วงซึ่งทางตำรวจนครบาลก็บอกว่ายินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายแต่ขอความร่วมมืออย่ามานัดรวมประท้วงกันเพื่อกดดันยืนยันนะคะว่าจะหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับผู้ที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ทุกคนค่ะซึ่งถ้าไปดูผลการประเมินความเห็นคนที่ใช้รถใช้ถนนส่วนใหญ่นะคะที่ไปสอบถามกันมา 2,000 กว่ารายเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่จะให้มอเตอร์ไซค์ไปขึ้นสะพานหรือว่าลงอุโมงค์ก็สอดคล้องกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมจากหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นทั้งกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทสำนักงานการจราจรและขนส่งคือทุกหน่วยงานก็เห็นตรงกันนะคะบอกว่าการขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานหรือว่าอุโมงค์เนี่ยมีอันตรายมากทีเดียว
ครับถ้าไปดูกันนะครับภาพรวมสถิติอุบัติเหตุจราจรนะครับที่เกิดกับรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับในกรุงเทพย้อนหลัง 3 ปีคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับปี 2556 8,821 รายพอมาปี 57 นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 9,053 รายแล้วก็ปีล่าสุดคือปีที่ผ่านมา 2558 อันนี้ทะลุ 10,000 รายไปแล้วนะครับ 14,888 รายรวมๆกัน 3 ปีที่ผ่านมานะครับก็เกิดอุบัติเหตุกับรถมอเตอร์ไซค์มากกว่า 28,000 รายซึ่งจำนวนนี้นะครับก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดบนสะพานและก็อุโมงค์ 588 รายก็คิดเป็นสัดส่วน 2% ครับ
ค่ะคือเห็นตัวเลข 2% นะคะหลายคนอาจจะบอกว่าฟังดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่านี่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี่ส่งผลต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนทั้งนั้นเลยนะคะ